ดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาถ่ายสองขวดนี้นะคะ เนื่องจากว่าปกติพี่จะเปิดทีหนึ่งประมาณแบบสองขวดเลย แล้วก็ตั้งเอาไว้ใช้ หยิบขวดไหนใช้ก็อันนั้นแหละ แล้วก็บางทีก็จะมีช่วงที่แบบ เฮ้ยจะถ่ายคลิปหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็จะเอามาไว้ข้างล่างด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยพอมันจะหมดแล้วเนี่ย เวลาที่เราบีบมันก็จะไม่ค่อยเต็มหลอดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะ ทำการแบบ ถ่ายเทเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะได้แบบใช้อย่างแบบฟินๆ เห็นไหม ปกติถ้าเวลาที่มันเหลือก้นขวด เราจะใส่น้ำนะ แล้วเราก็ ผสมผสมมันนิดนึง แล้วก็จะทาที่คอที่ไหล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเอาไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็เช้านี้พี่ก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ทาบำรุงเลย เห็นไหมมันก็เวลาที่บีบมันก็จะแบบ เยอะขึ้นเต็มหลอดขึ้นนะคะ เห็นไหมผิวบริเวณที่มันทา มันจะชุ่มชื่นเลยนะคะ มันจะไม่ดูแห้งแบบทีแรกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวฉันก็จะขอทาครีมมาแหละ วนไปแล้วรอบหนึ่ง อีกสักรอบหนึ่ง สำหรับคนที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะ แล้วก็ รอยดำนะ พี่แนะนำจริงๆตัวเซรั่มณัชชานี่คือแบบมันก็เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะคะ อย่างรอยสิวรอยอะไรพวกเนี้ย มันจะแบบ จางลง แล้วก็ทำให้ผิวเราแบบดีมาก นี่คือ หนึ่งขั้นตอนยามเช้าแล้วก็จะตามด้วย มิราเคิลครีม นะคะ คือเราติดใจอะ เพราะว่าอาจจะด้วยผิวเรามันวัยสี่สิบแล้วอะนะคะ เมื่อก่อนก็เป็นคนที่ไม่ได้ชอบทาอะไรแบบเยอะแยะนะ แต่รู้สึกว่าเออเฮ้ยพอใช้เซรั่มเป็นตัวรองพื้นแล้วเราก็ใช้ครีมบำรุงอื่นๆน่ะไม่ต้องมิราเคิลก็ได้นะคะ ถ้าใครที่แบบมีตัวดีๆอยู่แล้วอะที่ใช้อยู่ประจำอะก็แค่ใช้เซรั่มเนี่ยมาเป็นรองพื้นก่อนนะคะ แต่พี่หญิงความรู้สึกของตัวเองเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นอ่ะเออถ้าตัวบำรุงมันดีอ่ะมันทำให้ผิวเราอ่ะมันดูเด็กขึ้นจริงๆ เห็นไหม มันจะแบบเข้มข้นมาก ยิ่งคือถ้าแบบใช้เซรั่มแล้วก็มิราเคิลก่อนนอนนะ คือตอนเช้ามาเราจะเห็นเลยผิวเรามันจะดูแบบ ชุ่มชื่นแล้วมันก็จะแบบฟูจริงๆ คือมันหน้ามันจะแบบแน่นอะทุกคนหน้ามันจะแน่น แน่นแบบ แน่นเกินเรื่องเกินปกติ คือแน่นกว่าเมื่อก่อนนะคะ พี่ถึงแบบไม่ยอมไม่ยอมขาดตอนเลยนะ โดยเฉพาะ ตัวพื้นฐานเหมือนโครงสร้างผิวเราอะนั่นก็คือตัวคอลลาเจนนะพี่พยายามอัดเอาไว้อยู่ตลอดนะคะ ให้เซลล์เรามันแข็งแรง ให้ตัวพยุงชั้นผิวเราเนี่ยมันดีนะคะ เพราะถ้ามันยิ่งดีปุ๊บเนี่ย เวลาเราใส่ครีมบำรุงไปหน้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยิ่งดีกว่าเดิมอีกอะนะ เราอยากเป็นกำลังใจให้จริงๆว่าคือแบบ ใจให้จริงๆนะสำหรับวันนี้ใครที่แบบเฮ้ยหน้าแย่หน้าโทรมอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องดูแลตัวเองนะพี่หญิงมีความรู้สึกว่าการที่เราดูแลตัวเองให้มันสวยสดใสอยู่เสมอมันก็ทำให้อะไรอะไรระหว่างวันนะมันดีนะอย่างน้อยๆอ่ะคือคุณลองคิดดูสิสมมุติว่าคุณมีครอบครัวใช่ไหมคือถ้าวันเนี้ย คุณไม่ดูแลตัวเองแล้วคุณปล่อยให้ตัวเองโทรมนะคะแต่งตัวก็ไม่แต่งนะคะแถมหน้ายังแบบหมองๆสิวเขอะๆอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ชวนมองให้กับผู้ที่บ้านของเราเขาจะแบบสบายตาใช่ไหมคืออย่างน้อยๆถึงแบบ บางทีถึงเราจะอ้วนขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าหน้าเราอะคือมันสดใสอยู่แบบเนี้ย มันก็ยังเป็นจุดหนึ่งที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันยังมีอะไรที่แบบดีๆอะแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยทุกอย่างอ้วนก็ด้วยหน้าตาก็โทรมผิวหมองคล้ำแต่งตัวก็ไม่แต่งคือทุกอย่างมันดูเป็นแบบ มันโทรมแล้วมันก็ไม่น่ามอง มันก็ทำให้คนรอบๆข้าง คือมัน มันไม่สบายตา แล้วมันก็น่าเบื่อได้ในที่สุด เข้าใจไหม อืม เนี่ย พี่ก็ไม่ได้ใช้ครีมแพงๆนะคะ ตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบ ตัว Miracle ก็ สองร้อยเก้าสิบ เองนะคะ แล้วซื้อคู่เนี่ยก็ ห้าร้อยนะคะ เอาไปลองใช้ได้เลยนะคะ เนี่ยดูผิวเรา เห็นปะ สี่สิบสาม แล้วอะเราได้ เราได้ขนาดเนี้ย ทุก ถ้าทุกคนจะเห็นรีวิวเราตลอด ถ้าเป็นเพื่อนในเฟซอะ ทุกคนจะเห็นว่าเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ผิวแบบนี้นะคะ แต่ว่าในสมัยที่เราทำงานนะ เราก็เป็นคนที่ เขาก็ว่าเราหน้าตาดีอะ แต่พอทุกวันนี้เรามีความรู้สึกว่า เออ มันดีได้อีกจริงๆ ทุกคนอย่ายอมแพ้นะคะ อย่ายอมแพ้ ดิฉันเป็นกำลังใจให้พวกคุณนะคะ